สวัสดีจ้า หมอแคนอุ้มจ้า สำหรับท่านใดเนาะจ้าที่สนใจอยากได้แคนไปไว้ฝึกหัด ไปไว้เป่าเล่นเป่าม่วน หรือว่าอยากได้ไปออกงาน อุ้มก็มีแคนหลายเกรดหลายราคาให้เลือก ซึ่งแคนทั้งเบิดนี่เป็นแคนลิ้นเงินเนาะจ้า อุ้มก็จะเป็นคนไปคัดให้เองกับช่าง ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้ก่อนจ้าที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า หก แปด สาม เจ็ด ห้า สอง แปด เป็นเบอร์โทรของอุ้มเองเนาะจ้า ขอบคุณค่ะ